คิดนะคะว่าอุ๊ยอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะต้องมีระเบียบวินัยไม่ค่ะคุณขาคนกรุงเทพยังมีระเบียบวินัยกว่าอีกนะคะหรือเวลาอยู่บนรถไฟฟ้ารถเมล์ก็มีคนยืนพิงเสากันเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็จับเสาไม่ได้ก็มีคนยืนพิงอย่างเงี้ยอย่างที่ฝรั่งเศสนะคะก็มีการพ่นกำแพงนะคะเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ
ผมเรียนหุ้นส่วนนะไปบอกลูกหลานนะ การปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดเหมาะสมตรงไหนพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา นะครับ ไม่ได้หมายความว่าการปกครองในรูปแบบเดียวกันมันจะเหมือนกันเสมอไปอย่างเช่นอังกฤษปกครองในระบอบอะไรราชาธิปไตยไทยปกครองในระบอบอะไรราชาธิปไตยไทยเหมือนอังกฤษไหมไม่เหมือนอังกฤษ สังเกตไหมฮะไทยจะไม่เหมือนอังกฤษ นะครับ สหรัฐอเมริกากับรัสเซียปกครองในระบอบอะไร ประชาธิปไตย ที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข รัสเซียเหมือนกัน นะครับแต่สหรัฐอเมริกาให้อยู่ได้ไม่เกินสองสมัยสมัยละสี่ปีรัสเซียอยู่ได้ไม่เกินสองสมัยสมัยละสิบห้าปี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงอยากจะให้ผู้ปกครองนะเอาคลิปนี้ ไปให้กับบรรดาวัยรุ่น นะคนรุ่นใหม่ที่อ้างตัวเป็นคนรุ่นใหม่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา ดูซะ นะครับเพราะว่าอะไรก็ตอนนี้พวกนี้กำลังคลั่งฝรั่ง นะครับกระแสนิยมคลั่งต่างชาติเนี่ยกำลังเข้ามาคือตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมก็ชอบอยากเป็นฝรั่งนะ พอเอาเข้าเอาเข้าเฮ้ยมันไม่ใช่ ไปฟังจากประสบการณ์จริงแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะบางคนบอกอุ้ยต้องเป็นฝรั่งเศสฝรั่งเศสดีอย่างนั้นนี่ไปดูเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยและบทเรียนเป็นอย่างไร
มันก็เลยทำให้เรามีความเชื่อว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เคร่งครัดต่อกฎหมายอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น <laughs> อย่างนั้นนะคะแต่พอเรามาถึงวันเดอร์แลนด์ดินแดนฝรั่งเศสแล้ว แซงคิวกู รถไฟฟ้าเปิดปั๊บทุกคนกรูเข้าอีกคนออกก็แย่งกันออกอะไรเนี่ยคนฝรั่งเศสเนี่ยสูบบุหรี่กันหมดเลยคือตั้งแต่เด็กมัธยมขึ้นไปยันคุณตาคุณยายผู้ชายผู้หญิงสูบเสร็จก็ทิ้งขี้บุหรี่ลงดินค่ะโอ้โหมาดูที่พื้นดินที่ประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะคุณขาเวลาคุณเดินเนี่ยนะคะไม่ใช่เดินแบบเหม่อลอยดูสถาปัตยกรรมอันสวยงามในยุคเรเนซองส์คุณขาคุณจะต้องค่อยๆเดินเดินอย่างมีสตินะคะคุณขาซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอขี้หมาหนอก้นบุหรี่หนอขี้นกหนออย่างนี้นะคะทิ้งขยะไม่เป็นที่ค่ะคุณขา เออคือเคยเห็นแบบวัยรุ่นแบบทิ้งขยะกับพื้นอะเป็นเพื่อนใช่ไหมคนฝรั่งเศสแล้วก็ไปถามแบบเฮ้ยทำไมแกไม่ทิ้งถังขยะวะมันบอกอุ้ยอีกนานกว่าจะเดินไปเจอถังขยะแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาทำงานกวาดถนนเขาก็มาเก็บไปเองอ้าวคิดอย่างนี้ซะงั้นหรือว่าที่ metro ค่ะรถไฟฟ้าใต้ดินของฝรั่งเศสโคตรสกปรกเลยค่ะคุณคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดนะคะว่าอุ๊ยอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะต้องมีระเบียบวินัยไม่ค่ะคุณคะคนกรุงเทพยังมีระเบียบวินัยกว่าอีกนะคะหรือเวลาอยู่บนรถไฟฟ้ารถเมล์ก็มีคนยืนพิงเสากันเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็จับเสาไม่ได้ก็มีคนยืนพิงอย่างเงี้ยอย่างที่ฝรั่งเศสนะคะก็มีการพ่นกำแพงนะคะเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะแต่อย่างที่เมืองไทยเนี่ยมันจะพ่นเป็นคำหยาบนะคะประกาศศักดาสถาบันไทยวิเทคโนทุมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะพ่นเป็นกราฟิกอะค่ะแต่มันก็พ่นไปทั่วเลยนะคะบางทีมันก็เอามาพ่นรถไฟพ่นกำแพงร้านอาหารกำแพงบ้านสะพานมันก็พ่นหมดเลยนะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะผู้ชายกับผู้หญิงมีความเท่าเทียมกันเอ๊ะเท่าเทียมกันหมายความว่าไงที่เมืองไทยก็เท่าเทียมกันเหมือนกันนะไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างเช่นการประกาศงานนะคะคุณไม่สามารถระบุได้ว่าแบบมีงานก่อสร้างรับผู้ชายอายุไม่เกินสี่สิบอย่างนี้ไม่ได้นะคะเออหรือว่าเออต้องการพนักงานเสิร์ฟรับสมัครผู้หญิงต้องการเชฟรับสมัครเชฟผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณไม่สามารถระบุเพศได้ค่ะสมมติคุณเป็นเจ้าของงานเนี่ยคุณอยากจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ดุลยพินิจของคุณคุณอยากจะได้เชฟเป็นผู้ชายได้พนักงานเสิร์ฟเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่คุณแต่ว่าตอนที่คุณลงประกาศคุณไม่สามารถเขียนได้นะคะเราเราเคยไปทำงานรับจ็อบสั้นๆนะคะงานจัดเลี้ยงเราทำอยู่แผนกครัวนะคะคล้ายๆกับงานโต๊ะจีนอะเป็นแม่ครัวงานโต๊ะจีนอะไรประมาณนี้ค่ะเออคือเป็นจ็อบๆไปนะคะในครัวที่ทำงานเนี่ยนะคะมีคนทำงานประมาณเออสิบคนมีผู้หญิงสองคนคือมียายฟลอร่าเป็นฝรั่งแล้วก็มีเรานะคะสาวน้อยแบบบางร่างเล็กอย่างเราเสร็จแล้วทีเนี้ยพอตอนเอาขยะไปทิ้งอะค่ะฟลอร่าแบบบุ้งปะเอาขยะไปทิ้งกันแล้วเราก็แบบเฮ้ยไอ้ผู้ชายแปดคนอะเออเขาก็แบบเหมือนเสร็จงานแล้วก็ไปสูบบุหรี่เอยแต่งตัวบางคนก็ไปขัดพื้นขัดครัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเฮ้ยผู้หญิงเหรอเนี่ยต้องลากถังขยะใบเท่านี้อ่ะแบบถังขยะกทมอ่ะเออก็ลากไปกรัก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 อย่างเงี้ยค่ะโอ้เห็นผู้ชายยืนสูบบุหรี่แล้วแบบแม่งอะไรวะถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยมึงโดนด่าเลยนะเออแต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าเท่าเทียมกันหรือ
ที่ฝรั่งเศสนะคะ นี่ค่ะซูเปอร์มัมดาบก็ไกวเปลก็แกว่งนะคะ มีลูกสองคนนอนแผ่หลาอยู่บนแพค่ะ พอพายเรือส่งลูกเสร็จแล้ว นางก็พายเรือให้สามีต่อค่ะ ซูเปอร์มัมจริงๆค่ะ
บทเรียนในเชิงงานวิเคราะห์นะครับคงเห็นว่าคนที่ไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเขาพูดชัดเจนว่ามันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณเข้าใจ นะครับสมศักดิ์เกียรติธีรสกุลปัจจุบันหลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นผู้ต้องหาหนึ่งหนึ่งสอง อาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์หลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศส นะครับชีวิตเขามีความสุขไม่มีความสุข เครียดจนเส้นเลือดฝอยในสมองแตกแตกพิการไปครึ่งซีกพูดแทบไม่ได้ถึงแม้จะรักษาเริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังไม่เหมือนเดิม ฝรั่งเศสมันเหมือนในหนังมันก็ไม่เหมือนในหนังเห็นไหมเห็นภาพไหม คนที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสทำอะไรกับประเทศไทยเคยนำเรือรบบุกเข้ามากลางแม่น้ำเจ้าพระยามาทำสงครามกับประเทศไทย ประเทศไทยต้องรู้คนไทยต้องรู้เด็กรุ่นใหม่ต้องรู้ ป้อมพระจุลถูกยิงถล่มได้รับความเสียหายนะครับในเชิงปรากฏการณ์ นะครับนำมาวิเคราะห์คงเห็นว่าฝรั่ง ไม่ใช่อย่างที่พวกเราเข้าใจและคิด ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ นิยมชมชอบนะครับ ไปทางตะวันตก คิดว่าตะวันตกดีคนอื่นดีบ้านเราไม่ดีคนไทยไม่ใช่เป็นคนดีฝรั่งดีต้องเอารูปแบบของฝรั่งเข้ามา ผมเรียนหุ้นส่วนนะไปบอกลูกหลานนะ การปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดเหมาะสมตรงไหนพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา นะครับ ไม่ได้หมายความว่าการปกครองในรูปแบบเดียวกันมันจะเหมือนกันเสมอไปอย่างเช่นอังกฤษปกครองในระบอบอะไรราชาธิปไตยไทยปกครองในระบอบอะไรราชาธิปไตยไทยเหมือนอังกฤษไหมไม่เหมือนอังกฤษ สังเกตไหมฮะไทยจะไม่เหมือนอังกฤษ นะครับ สหรัฐอเมริกากับรัสเซียปกครองในระบอบอะไร ประชาธิปไตย ที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข รัสเซียเหมือนกัน นะครับแต่สหรัฐอเมริกาให้อยู่ได้ไม่เกินสองสมัยสมัยละสี่ปีรัสเซียอยู่ได้ไม่เกินสองสมัยสมัยละสิบห้าปี ต่างกันไหมฮะ พฤติกรรมของคนสหรัฐอเมริกากับพฤติกรรมของคนรัสเซียต่างกันไหมต่างกันพฤติกรรมของไทยกับพฤติกรรมของ อังกฤษต่างกันไหมต่างกัน ในประเทศที่ปกครองในระบอบราชาธิปไตยอย่างเช่นเขมรนะ เขมรนะปกครองในระบอบราชาธิปไตยเลย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหมือนไทยไหมไม่เหมือนไง นะครับ จึงเรียนหุ้นส่วนให้รับทราบและไปบอกลูกบอกหลานนะ มันคนละการปกครองกันทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะทำไมเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ต้องไปเชื่อว่าตะวันตกดีกว่า รายได้หลักของประเทศไทยมาจากการท่องเที่ยวฝรั่งมังค่าเดินทางเข้ามาคนจีนหนึ่งเดินทางเข้ามามาเพื่ออะไร มาดูการท่องเที่ยวของไทยมาดูรูปแบบความชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย มาอยู่วัดวาอารามมาดูความเป็นพวกเรา แต่ในทางกลับกัน เขาใช้หลักการปลูกฝังทางความคิด ตั้ง โรงเรียนอนุบาลโรงเรียน ประถมมัธยมมหาวิทยาลัย ขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ของฝรั่งเศสของสหรัฐอเมริกาโดยใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือไปทั่วประเทศไทย ใช้ความเชื่อ เป็นเครื่องมือ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาที่ไหนเกิดขึ้นที่ฮ่องกง ฮ่องกงเดินยึดไปเก้าสิบเก้าปีอังกฤษ แทบไม่มีโรงเรียนของจีนเลยมีแต่โรงเรียนของตะวันตกหมดชุดความคิดของนักเรียนที่ถูกปลูกฝังทางความคิดจึงเป็นตะวันตกทั้งหมดอ้างเรื่องอะไรประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มนาโต้ซึ่งกลุ่มนาโต้นี้ต่อต้านอะไรคอมมิวนิสต์ นะครับนั่นหมายความเป็นการต่อสู้การเปลี่ยนแปลงทางความคิดให้นิยมชมชอบยกยอปอปั้น หลักคิด นะครับของผู้นำเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาเดินสองหลักฮะ หนึ่ง ยึดในเรื่องของสิทธิมนุษยชน สองยึดเรื่องของเดโมคราซีหรือประชาธิปไตย เพื่อทำไมกดดันประเทศอื่นให้มาอยู่ภายใต้อาณัติของตนเอง เขามียุทธศาสตร์หลัก นะครับ นั่นหมายความว่า เรานะครับจะเป็นคนไทยดีหรือจะเป็นตลกตะวันตกดี นะฮะวิธีการง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆเสื้อผ้าหน้าผมของเราเนี่ยไม่เป็นฝรั่งแน่นอน ถึงแม้จะมีการย้อมเดี๋ยวมันก็กลับมาสีเดิม ตื่นเช้ามาเราคงไม่กินขนมปังทุกวันแทนข้าว นั่นหมายความว่าพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนามันแตกต่างกัน นะครับเมื่อก่อนผมเรียนปริญญาตรีนะก็เข้าใจว่าฝรั่งดีพอเรียนปริญญาโทเอ๊ะมันอะไรวะเนี่ยพอเรียนปริญญาเอกอ๋อรู้เลยว่ามันเป็นกลยุทธ์ นะครับกลยุทธ์ของตะวันตกเพื่อมีเป้าหมายในการครอบงำทางความคิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและเปลี่ยนแปลงการปกครองไปอยู่ภายใต้อาณัติของตะวันตก เราทำจนตายเราก็ไม่เป็นฝรั่งเศสเราทำจนตายแล้วก็ไม่เป็นสหรัฐอเมริกา นะครับเขาจึงต้องการให้เขาให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นเขา แล้วอ้างเดโมคราซีหรือประชาธิปไตยล่าสุดประชาธิปไตยกำลังเกิดขึ้น นะครับการเล่นงานคน เอเชียนะครับที่มีเชื้อสายสหรัฐอเมริกาถูกทำร้ายจากคนภายในสหรัฐอเมริกาการเหยียดสีผิวกำลังเกิดขึ้นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นเรื่องของจอร์จฟลอยด์ นะครับการทำร้ายคนดำตอนนี้หันมาทำร้ายคนเอเชียอย่างดาษดื่น นะครับนั่นหมายความว่าการปลูกฝังทางความคิดตอนนี้พวกเราต้องอธิบายให้ลูกหลานเข้าใจ นะครับ คลิปวิดีโอคงเป็นตัวแบบให้เห็นนะครับว่ามันไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิด นะครับและก็ประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นการปกครองที่ดีที่สุดการปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไม่มีเพลงไหนที่ยาวพอจะพูดความดีที่พ่อเคยทำ
ขอใช้ชีวิตที่เหลือจดและจำ
จะปีพศใดๆจะเกิดใหม่อีกสักพันครั้งก็คง
ไม่ได้โชคดีอย่างชาตินี้อีกแล้ว ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่ เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ไม่มีเพลงไหนที่ดีพอจะซับน้ำตาที่ไหลในใจ มีแต่คำที่พ่อเคยสอนเท่านั้น ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดีจะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะทำดีให้พอดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พอรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดีจะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี